ชมข่าวต่อไปนะอุ้ยลุ้นตาตั้งค่ะ
ค่ะ ใครกะ
คือคู่นี้เป็นคู่ที่หลายคนลุ้นนะคะเจมส์
อืม
จิรายุกับแฟนสาวคุณโฟมค่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
อุ๊ยคบกันนานแล้วนะ
ใช่เขาไปกอดกันกลมเลยคุณผู้ชมนะคะกลางหิมะ
อืม
ค่ะ
หลายคนก็แบบเขาลงแคปชั่นหวานอ่ะหลายคนก็นึกว่าจะแบบมี
โอ้
หรือว่าจะคุกเข่า
ซีนแบบ คุกเข่า
เออ
ล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้เจมส์ จินะคะกลับมาจากญี่ปุ่นค่ะนักข่าวก็เลยกระเซ้าถามนิดนึงเจมส์ จิสรุปได้แบบขอแต่งงานหรือเปล่านะ
อืม อืม
งานนี้หนุ่มเจมส์นะคะตอบทันควันเลยบอกว่ายังไม่มีครับพี่เพราะว่าตอนนี้เจมส์
ค่ะ
จิขอสร้างตัวก่อนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่ได้ลงรูปคู่กันในชุดสกีสีชมพูหวานแหววรูปนี้นะคะสาวโฟมก็รู้แล้วว่าเจมส์
โอ๊ยน่ารักอะ
จิรักมากแค่ไหนอุ้ยหวานจริงๆพร้อมกันนั้นนะคะเจมส์
อืม
จิยังขอยกให้คู่เฮียบอยกับสาวเฟย์ในกวนเขาอะนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นคู่ที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ก่อนใครเพื่อน
อ้าว
ไปไปมามาทำไมโบ้ยความหวานให้คู่อื่นซะงั้นไปฟังเสียงเจมส์ จิกันหน่อยค่ะ
ผมว่าคนที่โบ้ยผมน่าจะไปก่อน ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไร ตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าลง celebrate นิดหน่อย ไปทริปสกีที่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
ยังไม่มีครับ
นะคะงานแต่งยังไม่มาแต่งาน
อืม
ค่ะ
แฟนมีตวันอาทิตย์นี้จะจัดแล้วจ้า
เย
อัปเดตความ
้
เต็มที่เต็มยังไงอยากไปอ่ะ
พร้อมนะคะ <laughs> นางตอบแบบขำๆนะคะความพร้อมตอนนี้ก็คือยังไม่พร้อมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นแต่ไม่เป็นไรนะเขาเตรียม
อ้าว
list เพลง20เพลง
เลิศ
แล้วก็เตรียมตั้งใจจัดเต็มแน่นอนแฟนคลับ600คนที่ได้บัตรเนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอนไปเชียร์กันได้นะคะรับรองว่าสนุก
อา ค่ะ อืม
ค่
ค่ะ
จ้ะ
ะ